เอาเอออย่าเข็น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 
เอามาเปิดบ้านเปิดบ้านเอาเข้าไป เดี๋ยวหัวมันอยู่อันนี้ ไม่ได้เข้าหรอกอย่า
โอเคโอเค
นี่ไงแอบอยู่ห้องอ่าชั้นสาม
อยู่ไหน
ชั้นสามห้องที่มีดาดฟ้า
เอออยู่บนสุดหรือว่าตรงไหน
อ่าไม่ใช่ชั้นรองชั้นรอง เขาเรียกไงอะห้องตรงทางบันไดขึ้นพอดีอะห้องตรงบันไดขึ้นพอดี
เอ้ยมันวิ่งมาชั้นสองมันวิ่งมาชั้นสอง
มันโยกมันโยก
ใช่
ไปห้องใช่ไหม
ใช่ใช่ มีปืนไหม
หาปืนเนี่ย
นี่นี่ปืนที่ผมปืนที่ผม
หาปืน ผมเอา Barrett จะลูดมาตั้งหน่อยแตก Barrett ลูดมา เออผมจังหวะเมื่อกี้ผมยังไม่เห็นตัวไงแล้วหน้าแดงแล้ว
อือฮึ
ไปห้องเดิมเลย แอบได้แอบดี
ตาย
ไหนอะ
หน้าหน้าโดมขาว ในโกดังในโกดัง
Barrett ไม่เล่น <laughs> ยิงไม่โดนไม่ต้องสนใจ
มันอยู่ห้องกลางมันอยู่ห้องกลาง มันขึ้นชั้นสองมันขึ้นชั้นสอง
ฝั่งฝั่งตรงข้ามกับผมอะ
มันขึ้นชั้นสองอยู่
ล็อกประตูขวาไว้อะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอีกแล้ว <laughs>
เรียบร้อยไหม อ๋อ
ตายตายเฮียเหลี่ยมมันเปลี่ยนจุดวาร์ปมันเปลี่ยนจุดวาร์ปว่ะ
อืมเป็นมาห้องข้างๆ
โยนทิ้งไว้เป็นทาง เฮ้ยมีห้องนี้ด้วยนี่ ห้องนี้ก็บอกอุ้ยอุ้ย
เอ้ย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 อยู่อยู่ฝั่งนู้น
อยู่อีกฝั่งนึง
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้าไม่ชักปืนวะไม่ชักปืนวะ หลังละเอ้า ตายแล้วนะยิงไม่โดนชุดแรก
ตาย นี่นี่
มันเอา Barrett นะ <laughs> เอาอะไรอะเพื่อน
<laughs> ไอ้เหี้ยร้อนฉาบอกเลยอ่ะ เจอแล้ว อุ้ย ไอ้เชี่ย
เสียงดังฟังชัด
มันไวกว่าว่ะ ผมยิงมันติดหินอะ ตายหนึ่ง เฮีย
ได้หมดไหม
ยังไอตัวนั้นอะติดหิน ตายอีกตัวหนึ่งวิ่งมาแล้วชุดส้ม
ยังอยู่กับใครอะ
แตก
เหนื่อยง่ายจังวะ
วาบแตก ไอ้เหี้ยเห็นนิดนึง
ควรเลยเห็นปะ
อืม เป็นล้านเลย
<laughs> ซอมบี้วิ่งไปหาคนเยอะ
อุ้ย
บายอะไร นะ บายบายใครเจ มึงอย่าบ้านะอยู่กันกับป๊าป้า สองคน
แตกอีกที่เดิมเหรอที่เดิมเหรอ ช้าเกินไป เอ้ยนั่งรถดิ เอาเอออย่าเข็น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  <laughs> เออ
จำโบก
หืม
เอามาเปิดบ้านเปิดบ้านพามันเข้าไป
มีเปิดบ้านด้วยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเกินไป
<laughs>
ไม่ได้คิมครับผม
เอาบันทึกบันทึกไว้บันทึกไว้
อ่าฮะ
เดี๋ยวหัวมึงอยู่วันนี้
เออ อุ๊ยมันจะโดนหนามไหม โอเค อุ้ยอย่ามันลงดูอ่ะได้ได้ได้ลงดูด้วยอันแน
เอ้ย แน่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 
่
สองสองเอียงคอสอง
อันแน่ อันแน่ อันแน่สนใจเริ่มสนใจอะ
เข้ามาไหมเข้ามาไหม ไม่เข้าหรอกอย่า งงอะเด
อ่ากระโดดเข้าไม่ได้กระโดดเข้าไม่ได้
เดี๋ยวมันเข้าแล้วมันออกตัวทิ้งไว้
ไม่เข้าหรอก
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่จะแม่งออกตัวทิ้งไว้อะชิบหายเลย
เอ้ยมัน มันจะเข้าเว้ย
ออกตัวทิ้งไว้นะให้เพื่อนวาร์ปอะ
เฮ้ยมันจะเข้าเว้ยมันจะเข้าเว้ย คู่เลยเฮ้ยชุบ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 เอาเข็มมาเข็มเข็มเข็ม
ต้องโกยเกิด
เอาเลย
เฮ้ยมันกดเกิดแล้ว ผมดิ้นละ อุ้ยอย่าทำทำมันทำไม
พอละแค่นี้แหละ
กลับเป็นสีขาวเหมือนเดิม
เดี๋ยวละ
เอ้าเฮียยิงตายแล้วเหรอ โธ่
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบให้ยิง
มันชุบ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 มัน มันชุบ